ความจริงวันนี้มีสามเจ้าภาพ เจ้าภาพแรกครอบครัวสักดาธร รีบไปทำงาน ทำบุญ อุทิศให้แก่คุณแม่จิราภาสักดาธร ครบรอบหนึ่งปีคุณแม่เก้าสิบกว่า เจ้าภาพที่สอง ครอบครัวของนายกิม อันนี้คุณพ่อคุณแม่ อุทิศส่วนแก่นายกิมผู้ล่วงลับไปเป็นเจ้าภาพภัตตาหารตลอดเช้าวันนี้เจ้าภาพที่สอง เจ้าภาพที่สามอัยการเบน วันนี้ทำบุญให้แก่คุณแม่อัมพันธ์ แล้วก็จะถวายปัจจัยร่วมสมทบ สร้างศาลาหลังที่สอง มันก็เป็น ทุนการศึกษา สมทบทุนกองทุนการศึกษาของพระเณร ทั้งพระทั้งเณร ในเรื่องการศึกษา เป็นสอง เป็นสองอย่างวันนี้ เดี๋ยวสักครู่ไปทำพิธีถวาย ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว สำคัญระวังโรคภัยไข้เจ็บ โดยเฉพาะคือสูงวัย อากาศ เปลี่ยนแปลง จริงมันไม่ใช่มันเปลี่ยนแปลงตอนนี้มันเปลี่ยนแปลง อากาศเปลี่ยนแปลงทุกวัน แต่เราไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง พระพุทธเจ้าของเรา เห็นสิ่งเหล่านี้ ที่นำมาบอกมาสอนอุปมาอุปไมยให้พวกเรา ให้เห็นการเปลี่ยนแปลง เขาการเปลี่ยนแปลงก็คือ อนิจจังทุกขังอนัตตา ในความหมายที่เราจำจนนกแก้วนกขุนทองแล้ว พอเจอเขาจริงๆแล้วก็ไม่รู้จักอะไรคืออนิจจังทุกขังอนัตตา และที่สำคัญคือ สองคำเนี่ย เปลี่ยน อันนี้คือคำคำคำแรก คำที่สองคือปรับ คำแรกคำว่าปรับ เราดูเหมือนธรรมดา แต่ถ้าเอาไปใช้เป็นทางการทางราชการ มันเป็นคำที่ตื่นเต้น เป็นคำที่ยิ่งใหญ่ ก็คือคำว่าปฏิรูปนั่นเอง มันคำว่าปฏิรูปพระพุทธเจ้าใช้มา สองพัน กว่าปีมาแล้ว คำว่าปฏิรูปก็คือปรับ อะไรปรับได้ก็ปรับ ซึ่งเราสามารถเอามาใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ไม่ปรับไม่ได้ไม่ปรับมันก็อยู่ไม่ได้เหมือนตอนนี้ถ้าเอาดินฟ้าอากาศนี้ เราจะไปใส่เสื้อบางๆ เหมือนเดิมไม่ได้ มันก็ต้องปรับ เพื่อเข้ากับสภาพ คือสภาวะ หลายเรื่อง ที่พระเจ้าก็ปรับเช่นวินัย อย่างนี้ก็เป็นการปรับ ปรับตัวเอง ที่สำคัญคือปรับโทษด้วย ถ้าใครไปล่วงละเมิดหมายความว่าพูดแล้ว คำว่าพูดอันนี้ก็คือสั่ง วันนั้นคำว่าวินัยที่ถือว่าเป็นคำสั่ง เป็นคำที่เราปฏิบัติ ก็มีอยู่สองเรื่องคือสิ่งที่พระเจ้าบัญญัติ เรื่องพุทธบัญญัติ อันนี้โดยตรงเลย คือห้าม คือวินัยของพระเช่น ปาราชิกสังฆาทิเศษ นี่เป็นต้น มันสิ่งห้าม อันที่สองก็คือ อภิสมาจารคือปรับอาจาระคือความประพฤติของพระ อะไรที่มันเหมาะสมไม่เหมาะสม อะไรที่เป็นกิริยามารยาทของชาวบ้าน พระจะไปทำเหมือนชาวบ้านไม่ได้ เช่นยืนกิน เดินกิน อันนี้เป็นกิริยาการที่ไม่เหมาะพระทำไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นอันนี้เรียกว่าปฏิรูปคือปรับ แล้วก็หลายเรื่องที่เกี่ยวกับของพวกนี้เรียกอภิสมาจารคือกิริยามารยาท ในได้เสกิยวัตร ถึงการแสดงธรรม ที่พระพุทธเจ้าของเราละเอียด สอนแม้กระทั่งกิริยามารยาท สอนแม้กระทั่งอุจจาระปัสสาวะ สอนการดูแลซึ่งกันและกันเราจะไม่ได้ป่วย แม้แต่พระองค์ทำเป็นตัวอย่าง มีพระองค์หนึ่งที่อาพาธ แล้วไม่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ เป็นตุ่มพองแฝะเน่าแฝะใครก็ไม่อยากจับ ผู้เจ้าทำเป็นตัวอย่าง ผ้าเช็ดตัวผู้เจ้าลงมือทำพระเณรก็อยู่ไม่ได้แล้ว ขณะผู้เจ้ายังลงมือทำขนาดนี้ดูแลกัน อันนี้คือเป็นตัวอย่าง อันนี้เขาเรียกว่าปรับ ในคำว่าชีวิต ภาษาทางโลกเขาเรียกปฏิรูป ใช้ได้ ภาษา ต่อไปก็คือ มัน ถ้าเปลี่ยนได้ดี อันนี้แค่ปรับแต่ถ้าเปลี่ยนเลยเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆแต่ต้องเปลี่ยนในทางที่ดีนะ ไอ้คำว่าเปลี่ยนเนี่ย เป็นคำที่น่ากลัว เป็นคำที่เราไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็ไม่คุ้น แต่ถ้าเป็นออกมาเป็นภาษาไทยเราฟังแล้วไม่อยากให้มันเกิด นั่นคือคำว่าปฏิวัติ อันนี้เป็นฝรั่งเขาก็ใช้อย่างนี้นะ ปฏิรูปปฏิวัติ แต่เขาไม่ได้ใช้ในทางที่ไม่ดี เนาะคำว่าปฏิวัติก็คือการเปลี่ยน คือหน้ามือเป็นหลังมือเลย แต่ว่าต้องใช้ในทางที่ดีนะไม่ใช่อย่างที่บ้านเมืองเราใช้กันนะไม่ใช่คนละเรื่อง แต่ถ้า ปฏิวัติแล้ว มันดีพูดง่ายๆคือเปลี่ยนแปลงได้ตัวบทกฎหมายหรืออื่นๆ ข้อบังคับ นี่เป็นเรื่องที่ดีแต่ปฏิวัติในความหมายของเราไม่ใช่ คนละเรื่องกัน ดูพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างปฏิวัติยังไง เริ่มต้นจากปฏิวัติพระพุทธเจ้ามาได้ปฏิวัติคนอื่น ปฏิวัติตัวเอง เริ่มต้นจากความรู้ความสามารถที่มีอยู่พระพุทธเจ้าไม่ใช่คน ไม่มีความรู้นะไม่ใช่คนไม่เรียนหนังสือใครที่ไม่ชอบเรียนหนังสือรังเกียจปริยัติเนี่ยเข้าใจผิด พระเจ้าเป็นคนเรียน เราเรียนเยอะ เพราะวิชาในสมัยนั้นศิลปะ ทุกแขนงโหราศาสตร์ดาราศาสตร์ การปกครอง การรบ คือครบทุกด้านนะพูดง่ายๆคือพระเจ้า แต่ที่คือสมบัติพระสถาน ฐานะทางสังคม ฐานะทางบ้านเมือง พระเจ้ามีทุกอย่าง แต่สุดท้ายพระองค์ก็ปฏิวัติตัวเอง เป็นพระราชามาก็สามฤดูอย่างฤดูหนาวนี่ก็อีกอยู่อีกปราสาทหลังหนึ่ง ฤดูร้อนพูดง่ายก็อยู่บ้านหลังหนึ่ง ฤดูฝนบ้านหลังหนึ่ง แล้วปราสาทสามฤดู แล้วทรัพย์สิน เรือโภคทรัพย์ ที่มีอยู่เหลือเฟือ ขุมทรัพย์ทั้งสี่ทิศ ที่สะสมเอาไว้ แล้วเหตุใดพระองค์ก็หันหลังออกจากวัง ออกจากวังเพื่ออยู่ง่ายๆกินง่ายๆอยู่ก็อยู่ป่า บางครั้งก็อาศัยลิงอาศัยช้าง อาศัยคนไม่ได้ พุทธเจ้าก็เบื่อ เบื่อตรงนี้แหละ เบื่อ เหตุจากไม่ใช่เรื่องอะไรเลย เหตุจากเรื่องของพระธรรมธรกับวินัยธร พระวินัยธรคือพระที่ตัดสินเรื่องวินัย เวลามีเรื่องวินัยก็จะเป็นพระประเภทนี้เรียกพระวินัยธร ส่วนพระธรรมธรคือเวลาเรื่องขัดข้องเรื่องข้อธรรมะ มีคนทะเลาะเบาะแว้งความเห็นไม่ตรงกันก็พระธรรมธรผู้ตัดสิน สรุปว่าพระวินัยธรพระธรรมธรมันก็คือทะเลาะกันเรื่องอุจจาระ พูดง่ายๆคือทะเลาะกันเรื่องขี้เนี่ย พระวินัยธรกับพระวินัยว่าจะปรับ วินัยอย่างเดียวทะเลาะกันทีนี้ ต่างคนต่างถือหางกัน พระวินัยธรก็มีลูกศิษย์เยอะ พระธรรมธรมีลูกศิษย์เยอะ มันเหมือนกับพระสมัยนี้แหละ คนพระหมาพระแมว พวกเราคงเคยได้ยินบางวัด หลวงตาองค์หนึ่งก็เลี้ยงหมา หลวงตาองค์หนึ่งก็เลี้ยงแมว หมากับแมวกัดกันเอา เดือดร้อนถึงพระ เรื่องของหมาของแมวนะ เจ้าของหมาเจ้าของแมวทะเลาะกัน พอทะเลาะกันไม่ใช่แค่นั้นนะต่างคนต่างถือหางกันเห็นไหม เรื่องมันเป็นเรื่อง ห้ามกันแล้วชาวบ้านก็แล้ว จึงเป็นที่มาของที่พระเจ้าของเรา หนีไปอยู่อาศัยช้างเตระยกะกับลิง หนีไปอยู่ป่า อาศัยลิงกับช้าง ต้มน้ำ ไอ้เจ้าช้างกับคนพวกพวกต้มน้ำเก่งนะช้าง ต้มน้ำร้อนน้ำตาได้ไอ้เจ้าลิงก็หาอาหาร รังผึ้งโรงผึ้ง ก็ไปหารังผึ้งให้พระพุทธเจ้า แต่พอเอาเอาออกเลยนะ เอาแม่แม่มันเอาออก ถ้ามันออกไปหมดก็สังเกตดูว่า เสร็จแล้วก็ถวายเสร็จแล้วพระพุทธเจ้า จะฉันให้พวกเราไหม ก็มานั่งดู พระเจ้าพิจารณาแล้วมันยังมีตัวมันอยู่ ฉันก็ไปฉัน ไอ้เจ้าลิงก็ มาเอาเราไปเอาออกใหม่ พอพระเจ้าพิจารณาแล้วมันไม่มีแล้ว ฉันน้ำผึ้งให้ ฉันเสร็จก็ ดีอกดีใจกระโดดโลดเต้นตกลงมาถูกต่อตาย เจ้าลิง ที่ใครที่เกิดวันพุธจะเห็น ปางเลยกะลิงกับช้างถวายลุงพึ่ง ไอ้เจ้าช้างก็เหมือนกัน ถวายรับใช้ บิณฑบาตมาถึงกันมาส่ง พระเจ้าบิณฑบาตแล้วก็รับบาตรดูดิช้างน่ารักขนาดไหน อันนี้คือใช่ไหมนี่คือพระเจ้า อาศัย พวกนี้อยู่ พูดง่ายๆก็คือ เป็นพระราชามหากษัตริย์ต้องอาศัยชาวบ้านเขากินยังไงก็กินอย่างนั้นก็กินแค่มื้อเดียวแล้วก็ทำงานทำงานหนักมาก ตลอดระยะเวลาสี่สิบห้าพรรษาสี่สิบห้าปี ทีหลังจากตรัสรู้แล้ว พระองค์ก็ทำงาน ทำงานหนักจนวาระสุดท้ายในวัยแปดสิบปีก็ยังเดิน เดินอยู่ครั้งสุดท้ายเดินจนวันสุดท้ายเดินจนไหวจนนอนลงท่ามกลางไม้สาละทั้งคู่ แล้วทุกอย่าง มันมีที่มาที่ไป ในยุคพวกเราไปไปตกวิจารณ์ พระสาวกวิจารณ์พระพุทธเจ้า มันเอาความรู้ความสามารถที่ไหนไปวิจารณ์ บางก็บอกว่า เทศนากันแรกพระเจ้าเทศแล้ว ประสบความสำเร็จ ทำไมไม่เอาคนมาขยายผล นักวิชาการ นักวิชาการ เขาไม่รู้หรอกว่า แต่คนที่ฟังเทศกันแรกนะ เราที่บอกทุกอย่างมันไม่มีเหตุบังเอิญ มันมีที่มาที่ไป แต่ละคนแต่ละท่านที่ฟังที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ปรารถนาทำความดีกันไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมาแล้ว คือบารมีท่านใกล้จะเต็มแล้ว แต่เป็นน้ำในองค์ก็ ตักขันเดียวก็เต็มแล้วล้นแล้ว ซึ่งต่างกับพวกเรา ใส่ยังใส่เยอะ มันต่างกัน วาสนาบารมีแล้วก็นิสัยมันไม่เหมือนกัน แต่พระองค์รู้ ว่าที่ผ่านมาในอดีตชาติ แต่ละคนทำอย่างไร ทำอย่างไรถึงจะต่อ แล้วปรารถนาอะไรไว้ ความเหมาะสมแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เพราะนั้นใครจะพูดอะไรที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับเราก็ต้องระวัง ระวังมากๆไม่ใช่ระวังธรรมดา เพราะมันไม่ใช่อย่างที่เราคิด ความรู้แค่หางอึ่งบ่อาจไปวิจารณ์ท่าน จะเป็นอันตราย นี่เรากำลังพูดถึงเรื่องปฏิรูปนี่นะพระพุทธเจ้ากับปฏิวัติคือปฏิวัติตัวเองเลย ไม่ใช่ปฏิวัติคนอื่นรู้จักการเปลี่ยนแปลงตัวเองผมเผ้า เครื่องแต่งกายเครื่องประดับที่มีอยู่เอาออกหมด ผมก็โกนซึ่งการโกนในสมัยนั้นก็ถือว่า เขาไม่ทำกัน เป็นคนผิดปกติ โกนโกนแล้วอากาศมันก็หนาว อินเดียสมัยก่อนเรานึกดู มันไม่ใช่อย่างนี้ สภาพก็มีอากาศ แล้วผ้ากับผ้าบางๆเราคงไปเห็นผ้า แต่แค่ไปอินเดียก็จะเห็นผ้าห่มผ้านุ่งผ้าห่มเขา เรียกว่าผ้าสาดก ผ้านุ่งผ้าห่ม ก็บางๆอากาศพระเจ้าถึงอนุญาตใช้ผ้าสามผืนเรียกว่าสังฆาติ ที่เป็นตัดกันสองชั้นก็เพื่อมาห่มเพื่อบรรเทาหนาว ภาษาอังกฤษก็ขาดไม่ได้ไปไหนต้องพกไปครับ ปรับอาบัติ ที่ขาดไม่ได้หนึ่งก็คือของมันหายาก สองเพื่อตัวเองได้ใช้ได้ทันสามก็คือขโมย เพราะมันของหายาก ยากยากมากๆไม่ยากธรรมดาเราคงได้ยิน ว่าพราหมณ์คนหนึ่งที่จะ อยากทำบุญกับพระพุทธเจ้า ไม่มีอะไรเลย ผ้าที่จะห่มก็เปลี่ยนกับเมีย ถ้าวันนี้ภรรยาไปวัดก็เอาผ้าตัวนี้ คนห่มเอาภรรยาห่มตัวเองก็ไม่ได้ห่มอะไร ลำบากขนาดนั้น ถ้าวันไหนตัวเองอยากจะไปก็ฝ่ายสามีก็เอาสามีห่มภรรยาก็ไปไม่ได้ วันหนึ่ง มานึกว่าเอ๊ะเราทำไมมันทุกข์ยากลำบากเหลือเกิน จะเอาอะไรถวายมันก็ไม่มี ไม่มีมันคนอื่นเขาผ้าของใหม่ๆก็ไม่มีจะไปซื้อมาก็ไม่มี ก็เหลือแต่ผ้าสาดกที่ตัวเองห่มนี่แหละสละ สาดกก็คือผัวก็ไม่มีเมียก็ไม่มี สละผ้าสาดกให้พระพุทธเจ้า โดยอานิสงส์แรง นี่คือการปฏิรูปก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตัวเองสรุปก็คือตัวเองก็ไม่มีผ้า นี่คือศรัทธา แต่อานิสงส์ ที่ทำกับพระพุทธเจ้าทำกับพระอริยะพระสาวกอานิสงส์แรง สุดท้าย ก็เศรษฐีราชามาก็เห็นความสำคัญว่าโอ้มีศรัทธาแรงกล้าก็ มอบเงินมอบทองให้กลายเป็นเศรษฐี ทางพระเจ้าได้ผลทันตา เราก็เห็นว่าพระพุทธเจ้าของเราหลังจากปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว ทุกอย่างมันก็ดีขึ้นแต่ปรับเช่นกินข้าวเนี่ยสองมื้อสามมื้อก็เหลือมื้อเดียวอันนี้คือปรับ แล้วก็เปลี่ยน ทีนี้มาดูกับพวกเรา ในชีวิตประจำวันของเรา อะไรที่เราจะใช้กับคำนี้ได้ ก็หนึ่งคือปรับ สองคือเปลี่ยน อะไรที่มันปรับได้ ก็ควรจะปรับ อะไรที่เปลี่ยนได้ ก็ควรจะเปลี่ยน ส่วนที่ปรุงเนี่ยให้มันน้อยลง ทุกวันเราลำบากเพราะปรุงนี่แหละ ปรุงแต่งกันเข้าไปเรียกว่าสังขารสังขารไม่ได้แปลว่าร่างกาย คือความปรุงแต่งแล้วก็สุขทุกข์เพราะปรุงแต่งนี่แหละ แต่ตัวเองก็ไม่รู้ ปรุงอะไรแต่งอะไร ปรุงแล้วเป็นยังไง มันสุขมันทุกข์มันเฉยๆ ไม่มี ตัวนั้นแหละที่เรียกว่าสติ เพราะสติเราไม่มี เพราะนั้นการปฏิบัติธรรมของเราต้องการให้เรามุ่งให้เรามีสติตรงนี้แหละ เรากำลังปรุงอะไรคือกำลังคิดอะไร ในขณะนั้น คิดไปไหนคิดเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่อง คิดเรื่องที่มันเป็นเมื่อวาน คิดเรื่องของพรุ่งนี้ แต่คิดเรื่องปัจจุบันมันไม่มีน้อย ส่วนใหญ่ที่เราคิดก็เรื่องที่มันจบไปแล้ว มันแล้วไปแล้วแต่ของที่ดีก็ไม่ค่อยจะคิดด้วย นี่คือปัญหาของพวกเราเพราะนั้นการปฏิบัติก็คือต้องการให้เรา เรียกสังวรสำรวม พุทธเจ้าก็ใช้ใช้คำว่าสังวร ก็คือสำรวม คือระมัดระวัง ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในคือจิตเบื้องต้นเพราะนั้น สิ่งที่เราทำเรียกว่าพิธีกรรมพิธีเกินทั้งหลายเลยเริ่มแต่ไหว้พระสวดมนต์ สมาทานศีลก็นี่ต้องการให้เราเตรียมตัวนี้แหละคือคือปรับ แล้วก็เปลี่ยน คือปรับตัวเองปรับสภาพให้อยู่ในสภาพปกติ เพราะนั้นสองคำนี้คือปฏิรูปอะไรที่เราเองปฏิรูปได้ควรปฏิรูปในชีวิตประจำวันหรือ อะไรที่มันกับเกี่ยวกับชีวิตเราอะไรที่มัน ควรจะเปลี่ยนแล้วได้มั้ง ควรจะปรับได้ได้มั้งยังไม่ปรับยังไม่เปลี่ยน วันหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงแน่นอนเมื่อหมดลมหายใจแล้ว วันนั้นเราก็มองไม่เห็นแล้ว เราจึงเรียกว่าคนตายจะไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ คนตายจะไม่มีการปรับไม่เห็นการเปลี่ยนไม่เห็นการแปลง มีแต่คนเป็นเท่านั้นนะ ที่จะเห็นของพวกนี้แต่ว่าเราเห็นแล้วมันไม่เกิดปัญญา เราก็ได้แต่สัญญาที่หลวงพ่อพูดประจำว่าระหว่างสัญญากับปัญญานะมันต่างกันคนฟ้ากับดิน สัญญามันเรียนรู้กันได้มันจำก็ได้มันฝึกกันได้ เรียนที่เราเรียนนี่แหละ เราเรียนเราจำกันมาอันนี้คือสัญญานะมันไม่ใช่ของดี เรียนเยอะเรียนมากรู้มาก ก็ทุกข์มากเพราะไปยึดอุปทาน ที่มันยึดก็เพราะมันอยาก ที่เราเรียกเรายึดยึดนี่เกิดจากอยาก ภาษาเราง่ายๆยึดเกิดจากอยาก ก็แค่นี้เองพออยากแล้วก็ยาวแต่นี้ ยาวก็คือภพชาติ อันนี้คือความเป็นมายึดอยากแล้วก็ยาว สามคำกันนี้ ต้องระมัดระวัง ถ้าอยากเมื่อไหร่ อยากในอะไรก็ตาม จะเกิดความยึดคืออุปทาน อยากคืออะไรคือตัณหา อยากมีมันไม่มีอยากเป็นมันไม่เป็นอยากได้มันไม่ได้อันนี้คือความอยาก พระเจ้าเรียกว่าต้นตอ ต้นตอของความทุกข์นี่คือต้นตอนะ ก็เรียกว่าเหตุ เหตุของของต้น อุปทาน ก็ยึดอันนี้ก็ผลละเกิดผลขึ้นมา ต่างยึดต่างถือ ซึ่งกันและกัน เกิดทุกขะคือความลำบาก ก็จะตามมา เพราะนั้นธรรมะจริงๆคือมันไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อน มันเรื่องที่เรารู้เราเห็นเรา ประจำอยู่แล้วแต่ว่ามัน อย่างเดียวคือ มันไม่เกิดสติปัญญากันเอง เพราะนั้นการปฏิบัติธรรมเข้าวัดฟังธรรมจำศีลภาวนา วัดไหนก็แล้วแต่ต้องการให้เราเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ ในขณะที่เราเป็นๆอยู่เนี่ย เมื่อหมดลมหายใจแล้วก็เรียกคนตายแล้วประโยชน์แล้ว ได้ประโยชน์ ไม่ได้ประโยชน์จากร่างกายที่มีอยู่ไม่ได้อะไรเลย ต่อมีมากขนาดไหนเป็นมากขนาดไหนมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ก็อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าฝาก สิ่งที่พระเจ้าศึกษา เรียกว่าวิจัยถ้าเป็นงานก็บอกงานวิจัย พระเจ้าทำลงมือทำเองนะ ทำเอง ทดสอบทดลองพระเจ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์ ใช้เวลาอยู่หกปีกว่าจะประสบความสำเร็จนะ ทดสอบทดลอง ยุคนั้นก็ทำอะไรทำหมด ถ้าไม่ทำก็เป็นข้อระหาว่าก็ใช่แต่พระเจ้าไม่ผ่านการทดลอง ความเชื่อในสมัยนั้นพูดง่ายๆจะทำหมดทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่ไม่ทำ เพราะฉะนั้นก็อยากให้พวกเราทั้งหลาย หนึ่ง พวกเราอยู่ได้เพราะ สองอย่าง หนึ่งคือความเชื่อ ที่อยู่ทุกวันนี้สองคือความจริง เราถามพวกเราว่า ระหว่างความเชื่อกับความจริง เราอยู่กับอะไร ส่วนใหญ่ ก็จะอยู่กับความเชื่อ แม้กระทั่งเชื่อตามตามกันมา เชื่อตามที่เรียนรู้ ตามวิชาการ ตามประสบการณ์ของตัวเอง อันนี้คือความเชื่อ แม้แต่ทางศาสนาก็ถือว่าเป็นความเชื่อนะ ทุกศาสนาก็จะเริ่มต้นที่ความเชื่ออย่างนี้ เจ้าจง ศาสนาอื่น บังคับให้เชื่ออย่างนี้เลย เชื่ออย่างอื่นเป็นไปไม่ได้เชื่อว่า เบื้องบนมีจริง ไปดูถูกไปประมาทไม่ได้เจ้าจงเชื่อ ทุกศาสนา อันนี้เราอยู่กับความเชื่อแล้วเราก็อยู่กับความเชื่ออันนั้น สอนยังไงตำรายังไง เล่าต่อๆกันมาเราก็เชื่ออย่างนั้น ไม่เว้นแม้แต่พุทธคริสต์อิสลาม แต่เขาเน้นความเชื่ออย่างเดียวนะ แต่ของเราไม่ได้อยู่กับความเชื่ออย่างเดียวให้เราให้อยู่กับความจริง ความเชื่อนั้น มันเป็นความจริงไหม ความจริงนั้นมันเป็นประโยชน์ต่อเราไหม อันนี้ต่างหาก ที่จะเป็นประโยชน์ ไม่ใช่เอาเชื่ออย่างเดียวโดยที่ไม่นึกถึงความจริงเลยความจริงเป็นไปไม่ได้ความจริงมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันไม่ได้อยู่อย่างนั้นตลอด ความจริง ที่ตายแล้วเอาไปฝังก็คือเชื่อว่า วันหนึ่ง เบื้องบนจะเอาจะรับเอาไป และความจริงเป็นอย่างนั้นไหม ความจริงที่หลายพันปีมานี้เคยรับไปอยู่ไหม อันนี้คือความจริงนะนี่เราไม่ได้คัดค้านเพียงแต่ชี้ให้เห็นว่าความจริงมันคืออะไร แต่ของเราไม่ใช่ ของเราบอกนะคือดินน้ำไฟลม มันคือธาตุอยู่บนโลกอันนี้มันไปไหนมาตัวที่ไปมันคือจิต ไม่เคยรับใครไปไปอยู่ด้วยทั้งนั้นนะไม่มี แต่เขาก็อยู่กันอย่างนั้นจนไม่มีที่จะฝังแล้ว บางที่ต้องสร้างเป็นตึกชั้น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  เพื่อเอาวางเพื่อเอาไว้ อันนี้เขาเรียกว่าความเชื่อกับความจริงมันอยู่ตรงนี้แหละ นี่กลับมาสู่พวกเราทั้งหลายว่าตอนนี้ ทุกวันนี้ เราจะอยู่กับความเชื่ออย่างเดียวเลย คือเชื่อตามๆกันมาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ปฏิมามันไม่ใช่มันไม่ดีนะดี บางอย่างบางอย่างมันก็เยอะไป มากไปเราควรจะปรับไหมเราควรจะเปลี่ยนไหม เราควรจะปฏิรูปไหมเราควรจะปฏิวัติไหม คำเหล่านี้พระเจ้าใช้มาหมด แล้วพระเจ้าของเราถึงบอกเป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดา นั้นทั้งหมดเนี่ยฝากพวกเราว่า อย่าไปอยู่กับความเชื่ออย่างเดียวบางทีกลายเป็นความงมงาย แม้แต่จอมปลวกยังไหว้กันนะ ปักธูปเสร็จก็ไหว้ไหว้จอมปลวกไหว้ต้นไม้นั่นก็ความเชื่อนะ เป็นความเชื่อเหมือนกันนะถามว่าความเชื่อที่ไรถามพิสูจน์ยังไงจริงไหมเท็จไหม ตอบไม่ได้ ในขณะที่บอกพระเจ้าเลยเอามาตรฐานเอางี้ไหม ถ้าเราจะเชื่อของพวกนี้ เรามุ่งไปที่พระรัตนตรัยเป็นหลักได้ไหม ไอ้ความเชื่อแต่ก็เชื่อกันไปมันห้ามกันไม่ได้ แต่ว่าจากนี้ไป พระรัตนตรัยต้องเป็นความเชื่อเป็นหลัก หลักก็คือหลักคิดหลักพูดหลักธรรมแค่นี้ ถ้าเรามุ่งไปที่รัตนตรัยเป็นหลัก จะเป็นที่มาพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ เนี่ยก็คือที่มา ว่าที่ต้องการให้เรามีความเชื่ออย่างนี้ถ้าจะเชื่อนะ ไม่เชื่อโดยไม่มีตัวไม่มีตนโดย พิสูจน์อะไรไม่ได้เลย นี่คือความเชื่อและที่สำคัญคือความเชื่อนั้นต้องเป็นความจริง เราต้องเห็นได้พิสูจน์ได้ ด้วยตนเองเพราะนั้น ตอนนี้ก็ฝากพวกเราว่าเราจะอยู่แบบความเชื่อก็จะอยู่อย่างนี้ ก็จะตามกันไปสำนักนั้นสำนักนี้สำนักโน้นอันนี้ก็คือความเชื่อ ไม่ไม่เว้นแม้แต่สำนักเจ้าทั้งหลาย ก็ไปไปกันตามไปอันนี้คือความเชื่อเหมือนกัน แม้กระทั่งสิ่งที่มองไม่เห็นเลยผีนี่ก็เหมือนกัน ผีตัวนั้นผีตัวนี้ผีตัวโน้น ยกความดีผีมันเก่งกว่า ก็ช่วยไม่ได้ ผีมันเก่งกว่าคน อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะ แต่ถ้ามุ่งไปรัตนตรัยจบ มันแก้ปัญหาตัวเองได้แก้ปัญหาจิตใจของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นสองอย่างคือ ความเชื่อกับความจริงมันต้องอย่างน้อยที่สุดก็คือสมดุลกันก็ยังดี แต่ไม่เอาความจริงเลยเอาความเชื่ออย่างเดียวเลยนี่ลำบาก เพราะฉะนั้นฝากเราทุกคนว่าที่อยู่กับความเชื่อ หรือจะอยู่กับความจริงก็แล้วแต่เรา แต่อยู่ความเชื่อมันก็ผลมันอีกแบบ ที่อยู่กับความจริงแล้วก็ยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้น เราก็จะอยู่สบายถ้าเรายอมรับความจริงไม่ได้ อะไรที่เป็นความจริงเรายอมรับไม่ได้ ก็แสดงว่าเราไม่อยู่กับความจริง ก็คือปฏิเสธความจริงนั่นเอง อันนี้ก็ลำบาก นี่คือคติข้อคิดฝากพวกเราสำหรับเช้าวันนี้